อุทัยทิพย์ channel ยินดีนำเสนอ ผลงานของโคบาล ไอ้ถึก ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามา ท่านจะได้ไม่พลาดการขี่โม้จากอุทัยทิพย์นะครับ เสียงลมพัดผ่านทุ่งนากว้างไกล ท้องฟ้าเปลี่ยนสีจากฟ้าครามเป็นส้มอมชมพูในยามเย็น ไอ้ถึก เด็กชายวัย 14 ปี จากหมู่บ้านเล็กๆในภาคอีสาน นั่งห้อยขาบนขอนไม้ริมทุ่งนา มองดูควายที่เดินกลับคอกอย่างเหม่อลอย ถึกเอ้ย มื้อแลงบักหลาสิกินอีหยังแน่ลูก แม่ของเขาตะโกนถามจากหน้าบ้านไม้เก่าๆ เอาแนวเก่าก็ได้แม่ ข้าวเหนียวกับปลาย่างก็แซ่บแล้ว ถึกตอบพร้อมรอยยิ้มจางๆ แม้ในใจจะรู้ว่าบ้านนี้ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น ค่ำคืนนั้นครอบครัวของถึกนั่งล้อมวงกันใต้แสงตะเกียงน้ำมัน บ้านไม้ไผ่หลังเล็กๆ ที่ถูกสร้างจากไม้ไผ่และฟากไม้เรียบง่าย ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนากว้างใหญ่ พ่อของถึกคือลุงเพียร เป็นชายร่างผอมเกร็ง ผิวกร้านจากการทำไร่ไถนา ดวงตาแฝงด้วยความมุ่งมั่นและเหน็ดเหนื่อย ส่วนแม่ของเขาคือป้าคำแพง หญิงใจดีที่ใบหน้าเปื้อนยิ้ม ผู้คอยดูแลบ้านและลูกอย่างอบอุ่น พวกเขามาจากหมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ในอำเภอหนึ่งของภาคอีสาน ชีวิตเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความรัก ไอ้ถึกนั่งข้างๆพ่อแม่บนเสื่อพื้นเก่าๆที่ปูอยู่กลางบ้าน ไอ้ถึกหันไปมองข้าวปลาอาหารบนสำรับไม้ไผ่ มีเพียงข้าวเหนียว ปลาย่าง และน้ำพริกปลาร้า แม้จะเป็นอาหารธรรมดา แต่กลับเต็มไปด้วยความรักและความเอื้ออาทร อีแม่ แนวกินมื้อนี้คือหอมแท้ ถึกเอ่ยชม พร้อมหยิบปลาย่างใส่ปาก และตามด้วยข้าวเหนียวร้อนๆ พ่อหัวเราะเบาๆ พลางพูดว่า นี่ล่ะของแซ่บบ้านเฮานะบักหลาเอ้ย บ่มีหยังหรูหราดอก แต่ก็แซ่บสุดๆ เอาอีหยังแลกก็บ่ยอมคือกันเด้ล่ะ <laughs> แม่ปั้นข้าวเหนียวใส่มือแล้วส่งให้ถึก กินหลายๆเด้อบักหลา มื้ออื่นสิได้มีแฮงไปไถนาซอยอีพอ ถึกหัวเราะอย่างมีความสุข อีแม่ก็อย่าลืมเอาปลาแดกต้ม เอาคนใส่แจ่วแนวแซ่บไปให้หลานนำแน่เด้อ เสียงหัวเราะและบทสนทนาภายใต้แสงตะเกียงทำให้บรรยากาศอบอุ่นและเต็มไปด้วยความรัก แม้อาหารจะเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมายและความสุขที่หาไม่ได้จากที่ใด ถึกมองหน้าพ่อแม่ด้วยแววตาจริงจัง ก่อนจะวางช้อนลงและพูดขึ้นเบาๆ แต่หนักแน่นว่า อีพ่อ แม่ หลาอยากไปเฮ็ดงานกรุงเทพแหม หลาบ่ได้อยากอยู่บ้านนาไปตลอดชีวิตดอก หลาอยากลองไปเบิ่งโลกกว้างแหน่อยากหาเงินมาให้อีพ่ออีแม่ใช้สบายสบาย พ่อของถึกนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจยาว อย่ามาหาว่าแบบนี้ กรุงเทพกรุงไทยนะมันบ่แม่นที่สิอยู่กันได้ง่ายๆเด้ลูก เจ้าก็ยังน้อยส่ำนี้อย่าฟ้าวคิดท้อ แม่เอื้อมมือมาจับไหล่ลูกชายเบาๆ สิไปจังไดล่ะลูกเอ้ยพ่อกับแม่ก็มีเจ้าอยู่ผู้เดียว ไปอยู่แบบนั้นพ่อกับแม่ก็สิเป็นห่วง แม่บ่ให้ไปดอก นั่นเป็นครั้งแรกที่ความคิดของถึกถูกเปิดเผยให้พ่อกับแม่รู้ แต่ถึกก็เข้าใจจึงได้แก่เงียบไว้แค่นั้น และนั่งกินข้าวกับพ่อแม่อย่างอร็ดอร่อย ถึกยิ้มจางๆ แล้วพูดด้วยความอ่อนโยน อีพ่ออีแม่หลาบ่ไปก็ได้ดอก หลาย่านคิดฮอดอีพ่ออีแม่เนาะ ค่ำคืนนั้น ทั้งพ่อและแม่ต่างก็นอนไม่หลับ เพราะเข้าใจลูกชายดีว่ามีเหตุผลอะไรที่พูดแบบนั้น ถึกอยู่กับพ่อแม่มาตั้งแต่อ้อนแต่ออก สภาพครอบครัวเป็นอย่างไร ถึกรู้ดีจึงมีแนวคิดที่อยากจะแบ่งเบาภาระของพ่อและแม่1 ปีต่อมา ถึกมีอายุได้15 ปีบริบูรณ์ ในเย็นวันหนึ่งกลางวงพาข้าว ถึกจึงได้เอ่ยคำนี้กับพ่อแม่อีกครั้ง อีพ่ออีแม่ ให้ลาไปเฮ็ดงานกรุงเทพเถอะเนาะ ลาอยากหาเงินมาให้พ่อกับแม่ใช้ ลาบ่อยากให้พ่อกับแม่ลำบากอีกแล้ว ถึกบอกพ่อกับแม่ด้วยความจริงจัง พ่อกับแม่ชะงักค้างคำข้าวเข้าปาก ดวงตาเป็นประกายระยิบสั่นเล็กน้อย น้ำใสๆค่อยๆซึมลงมาทางหางตา แม่วางมือจากปั้นข้าวเหนียว พูดด้วยเสียงสั่นเครือ สิไปอีหลีบ่ลูก มันไกลเด้ แม่เป็นห่วง สองแม่ลูกประสานตากัน น้ำตาแห่งความรักและความห่วงใยไหลเอ่อท่วมดวงตาทั้งคู่ อีแม่ หลาอยากไปสู่ในเมืองกรุงเบิง หลาเอาตัวรอดได้ ให้หลาไปเนาะแม่เนาะ ถึกอ้อนแม่ด้วยสายตาที่วิงวอน หลาอยากซอยอีพ่ออีแม่ หลาบ่อยากให้พ่อกับแม่ลำบากไปกว่านี้อีกแล้ว พ่อพยักหน้าอย่างช้าๆ ก่อนจะเอื้อมมือมาตบไหล่ถึกเบาๆ ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใย ถ้าสิไปเฮ็ดเวียกอยู่กรุงเทพอีหลี ก็ต้องตั้งใจเด้อล่ะเด้อ ไปทางใดก็อย่าลืมว่าเฮามาจากไส อย่าเฮ็ดให้นามสกุลบ้านเฮาเสียหายเด้อ พ่อแม่บ่ได้มีหยังสิฝากให้เจ้าดอก นอกจากคำสอนนี้ แม่ยื่นมือมาลูบแขนถึกเบาๆน้ำเสียงสั่นเครือ แม่บ่ได้ห้ามเจ้าดอกแต่แม่เป็นห่วงเจ้าไปทางไกลก็ต้องดูแลเจ้าของเด้อ ถ้ามื้อใดมันลำบากมันบ่ไหวก็ให้กลับมาบ้านเฮาเด้อ พ่อเสริมขึ้นอีกว่า เงินทองน่ะมันของบาดใจ เจ้าอย่าได้ไปหลงงมงายกับของที่มันได้มาง่ายๆเด้อถึก ถ้าสิเฮ็ดงานก็เฮ็ดให้มันเป็นงานสุจริต ถึงมันสิยากแต่ก็ภูมิใจได้ว่าเฮาเฮ็ดในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ถึกก้มหน้ารับคำอย่างหนักแน่นน้ำเสียงจริงจัง ลาสัญญาเด้อพ่อแม่ ลาสิบ่เฮ็ดให้บ้านเฮาเสื่อมเสียดอก ลาสิเฮ็ดให้ดีที่สุดเพื่อให้พ่อกับแม่ได้อยู่สำบาย ใต้แสงตะเกียงคืนนั้นแม้บรรยากาศจะเต็มไปด้วยความอบอุ่น แต่ในใจของถึกกลับลุกโชนไปด้วยไฟแห่งความฝันและความมุ่งมั่น เขารู้ว่าหนทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันเพื่ออนาคตของครอบครัว พ่อแม่ของเขายากจนไม่มีเงินส่งเขาเรียนต่อ ถึกนั่งมองเส้นขอบฟ้าที่ค่อยๆลับขอบนา ความมืดเริ่มเข้าปกคลุมแต่ในใจของถึกกลับสว่างไสวไปด้วยความฝันและความมุ่งมั่น เขาไม่ต้องการจมอยู่กับความลำบากแบบนี้ไปตลอดชีวิต เสียงลมพัดผ่านทุ่งข้าวแห้งเหี่ยวทำให้ถึกยิ่งรู้สึกถึงความแร้นแค้นและความจำเจของชีวิตบ้านนา แสงดาวพร่างพราวเหนือท้องทุ่งนากว้างไกล ความเงียบสงบของหมู่บ้านดูจะตัดกับความมุ่งมั่นที่ลุกโชนในใจของถึก แม้ชีวิตข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ความรักและคำสอนของพ่อแม่คือเข็มทิศที่จะนำทางให้เขาก้าวไป แม่ของถึกลูบหัวลูกชายเบาๆราวกับส่งกำลังใจ ไปไกลส่ำใดเจ้าก็ยังเป็นลูกของแม่คือเก่าเด้อล่ะ พ่อเอื้อมมือมาตบไหล่อีกครั้งก่อนพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ถ้าผู้ใดมันดูถูกหรือว่าข่มเหงเจ้าก็อย่าไปยอมมันง่ายๆแต่ก็อย่าได้ไปหาลำพองโตเด้อสุจริตใจคือสิ่งสำคัญที่สุด ครับพ่อแม่ลาสิจำไว้ทุกคำ ถึกตอบอย่างหนักแน่น ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้งแต่ครั้งนี้กลับเต็มไปด้วยความหมายเสียงลมพัดผ่านทุ่งนาราวกับเป็นสักขีพยานให้กับการตัดสินใจครั้งสำคัญของถึก หนึ่งอาทิตย์ต่อมา รุ่งเช้าที่หน้าบ้านของถึกเขาก้มลงกราบเท้าพ่อกับแม่น้ำตาแห่งความซาบซึ้งและมุ่งมั่นไหลอาบแก้ม ถึกสัญญาถึกสิบ่ลืมบ้านเฮาเด็ดขาด พ่อกับแม่พยักหน้าด้วยความภูมิใจ เดินทางปลอดภัยเด้อล่ะเด้อ แม่สิถ่าเจ้าอยู่บ้านนี่ละ แม่ยื่นถุงผ้าเล็กๆที่เย็บจากเศษผ้าหลากสีอย่างประณีตให้ถึก มือของแม่สั่นเล็กน้อยน้ำตาคลอเบ้าขณะพูดด้วยเสียงสั่นเครือว่า แม่เย็บผ้าผืนนี้ไว้ให้เจ้าติดตัวไปนำเด้อ ถือว่าเป็นกำลังใจจากแม่ ผืนนี้นะแม่เย็บเมื่อคืนนี้ ทุกเข็มที่แม่เย็บแม่ก็คิดฮอดเจ้าทุกคำนั่นล่ะอยากให้เจ้าปลอดภัยบ่ต้องลำบากลำบน รถโดยสารสายร้อยเอ็ดกรุงเทพได้เข้ามาจอดที่ชานชาลาประจำอำเภอ ถึกออกเดินทางสู่กรุงเทพมหานครพร้อมถุงผ้าผืนเล็กจากแม่ที่เปรียบเสมือนพลังใจติดตัว โลกภายนอกอาจจะโหดร้ายแต่ความหวังและคำสอนของครอบครัวคือพลังให้เขาก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิต ด้วยความมุ่งมั่นนั้นถึกตัดสินใจเดินทางเข้ากรุงเทพด้วยความหวังว่าจะหางานทำและเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น แม้จะรู้ว่าหนทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทาย แต่ถึกก็พร้อมที่จะเผชิญกับทุกอย่างเพื่อครอบครัวที่เขารัก ถึกขึ้นรถไปพร้อมกับความฝันอยากช่วยครอบครัวให้พ้นจากความลำบาก เขาเชื่อว่าในกรุงเทพมีงานมีโอกาสและก็มีเงินทองที่พอจะส่งกลับมาสร้างบ้านใหม่ให้พ่อกับแม่ได้ เมื่อมาถึงกรุงเทพทุกอย่างดูจะยิ่งใหญ่และวุ่นวายเกินกว่าที่เขาเคยจินตนาการ ถนนหนทางเต็มไปด้วยรถราขวักไขว่และคนเดินกันขวักไขว่เหมือนมดงาน เพื่อนบ้านในหมู่บ้านที่ชื่อพี่เหมียวเคยบอกว่าจะช่วยหางานให้ แต่เมื่อถึกมาถึงกลับเจอเพียงห้องเช่าคับแคบกับคำพูดเลื่อนลอย โตกระถาไปก่อนเด้อเดี๋ยวเอื้อยสิหางานดีๆให้ดอก พี่เหมียวพูดพร้อมกับยื่นเงินที่ให้ยืมให้แค่100 เดียว ถึกเริ่มทำงานเป็นคนงานก่อสร้างในไซต์งานแถวลาดพร้าว งานหนักและอากาศร้อนจัดจนแทบจะไม่มีแรงจะยกมือกินข้าว เพื่อนร่วมงานบางคนยังหัวเราะเยาะสำเนียงพูดอีสานของเขาเฮ้ยไอ้บ้านนอกระวังเจ้านายฟังไม่รู้เรื่องนะโว้ย เสียงของพวกเขากลั่นแกล้งดังลั่นไซต์งาน ถึกก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไม่พูดอะไร คืนหนึ่งหลังเลิกงานและเดินกลับที่พักในซอยเปลี่ยว ถึกถูกกลุ่มวัยรุ่นที่ดูเหมือนจะเป็นพวกขี้ยาเข้ามาประชิดตัว เอ็งมีเงินไหมไอ้หนุ่มบ้านนอก หนึ่งในนั้นถามก่อนที่จะกระชากกระเป๋าของถึกเขาพยายามขัดขืนแต่สุดท้ายกลับถูกพวกนั้นซ้อมจนล้มฟุบกับพื้น เลือดไหลนองพื้นปนไปกับความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านจนแทบหมดสติ แต่แล้วเงาหนึ่งก็ก้าวเท้าเข้ามา หยุดเดี๋ยวนี้นะ เสียงทุ้มต่ำดุดันดังขึ้น ชายวัยกลางคนในชุดเสื้อยืดธรรมดาเดินเข้ามาอย่างไม่เกรงกลัวเขาชื่อเฮียคงเจ้าของร้านขายอะไหล่รถที่อยู่ในย่านนี้ เฮียคงจัดการกับวัยรุ่นพวกนั้นจนแตกฮือก่อนจะพยุงถึกขึ้นจากพื้น เอ็งยังไม่ตายหรอกนะลุกขึ้นซิ เขาพูดพลางส่งน้ำเสียงเหมือนคนดุแต่ก็ช่วยประคองถึกไปที่ร้านของเขา เฮียคงให้ถึกพักรักษาตัวอยู่ที่ร้าน บอกเล่าเรื่องราวชีวิตในกรุงเทพให้ถึกฟัง เด็กอย่างเอ็งนะถ้าคิดจะอยู่ที่นี่ต้องมีสองอย่างไว้ในหัว ขยันกับอดทนจำไว้นะ ถ้าเอ็งปล่อยให้ใครมาข่มเหงง่ายๆเอ็งก็อยู่ไม่ได้หรอก คำพูดนั้นกระทบใจถึกอย่างจัง มันเหมือนการจุดประกายให้เขาลุกขึ้นสู้ ไม่ใช่เพื่อเอาชนะคนอื่นแต่เพื่อยืนหยัดในชีวิตของตัวเอง ถึกขอเฮียคงทำงานที่ร้านโดยเริ่มจากงานเล็กๆอย่างเช็ดถูทำความสะอาดชิ้นส่วนอะไหล่และส่งของ เฮียคงสอนถึกทั้งเรื่องงานและการเอาตัวรอดในกรุงเทพ วันหนึ่งถึกถามเฮียคงด้วยความสงสัย ทำไมเฮียถึงช่วยผมวันนั้นล่ะครับ เฮียคงนิ่งไปสักพักก่อนตอบเฮียก็เคยเป็นเด็กบ้านนอกเหมือนกับเอ็งนั่นแหละ ตอนนั้นน่ะไม่มีใครช่วยเฮียเฮียก็เลยสาบานว่าถ้าเจอใครลำบากเฮียก็จะไม่ปล่อยผ่าน คำพูดของเฮียคงทำให้ถึกยิ่งรู้สึกซาบซึ้งเขาสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ปล่อยให้ความลำบากบดขยี้เขาอีกต่อไป หลายเดือนผ่านไปถึกเริ่มเก่งขึ้นในงานที่ทำเขาเรียนรู้จากเฮียคงทั้งการซ่อมรถและการเจรจากับลูกค้า ชีวิตของเขาเริ่มมั่นคงขึ้นทีละนิดแม้จะยังห่างไกลจากคำว่าร่ำรวย แต่ถึกก็รู้ว่าตัวเองกำลังเดินอยู่บนหนทางที่ถูกต้อง ชีวิตมันต้องสู้วะถึก เฮียคงพูดในเย็นวันหนึ่งจำไว้นะคนที่อยู่รอดได้ในเมืองนี้ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดแต่เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ ถึกยิ้มรับคำพูดนั้นด้วยความมั่นใจครับเฮียผมจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด ในใจเขารู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้ายังมีอุปสรรคอีกมาก แต่เขาพร้อมแล้วที่จะลุกขึ้นยืนด้วยตัวเอง และต่อสู้เพื่อความฝันของเขาในเมืองกรุงแห่งนี้ เสียงเครื่องยนต์ของรถมอเตอร์ไซค์แต่งซิ่งคำรามดังก้องอยู่หน้าอู่ของเฮียคงในยามค่ำคืน ถึกกำลังง่วนอยู่กับการเช็ดชิ้นส่วนอะไร เมื่อมีชายแปลกหน้าในชุดดำสองคนเดินเข้ามา มีของพร้อมหรือยังชายคนหนึ่งพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาถึกขมวดคิ้วไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไร แต่เฮียคงที่นั่งดูทีวีอย่างสบายใจกลับลุกขึ้นยืนเปลี่ยนท่าทางเป็นคนละคน พวกเอ็งนี่ใจร้อนจริงเว้ยไปบอกเฮียใหญ่ด้วยว่าเดี๋ยวของถึงแน่ ชายสองคนจ้องเฮียคงอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินจากไป ถึกยืนงงเหมือนคนถูกทิ้งไว้กลางทาง เฮียครับเฮียคนพวกนั้นเป็นใครล่ะครับ เฮียคงหัวเราะเบาๆอย่าสนใจเลยว่าถึกเอ้ยเอ็งเป็นเด็กดีของเฮียน่ะดีแล้วดูแลเรื่องอะไรก็พอ แต่ถึกไม่ใช่เด็กซื่ออีกต่อไป เขาจับได้ว่าเบื้องหลังชีวิตของเฮียคงไม่ได้เรียบง่ายเหมือนที่เขาแสดงออก คืนนั้นถึกแอบตามเฮียคงไปยังโกดังลับแห่งหนึ่งที่อยู่ปลายซอยเปลี่ยว เมื่อเขาแง้มประตูเข้าไปก็ต้องตกตะลึงกับภาพที่เห็น นี่มันอะไรกันวะ ภายในโกดังมีรถยนต์หรูหลายคันที่ถูกดัดแปลงเพื่อขนของบางอย่าง แสงไฟสลัวเผยให้เห็นกล่องเหล็กขนาดใหญ่ที่วางเรียงรายอยู่ เฮียคงยืนสนทนากับชายฉกรรจ์คนหนึ่งที่ดูเหมือนเป็นหัวหน้ากลุ่ม เฮียคง ไอ้รถนี้เนี่ยเราเอาไปส่งตรงถึงท่าเรือใช่ไหม ชายคนนั้นถาม โอ้ของพวกนี้นะต้องถึงมือลูกค้าภายในพรุ่งนี้เช้า ไม่งั้นนะพวกเอ็งกับข้าก็คงได้ไปนอนในคุกแน่ เฮียคงพูดด้วยสีหน้าจริงจัง ถึกแอบฟังอยู่ในมุมมืด หัวใจเต้นรัว เขารู้แล้วว่าเฮียคงไม่ได้เป็นแค่เจ้าของร้านอะไรธรรมดา แต่เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับขบวนการใต้ดินบางอย่างที่อันตรายที่สุด เมื่อเฮียคงกลับมาที่ร้าน ถึกตัดสินใจเผชิญหน้ากับเขา เฮีย ผมเห็นหมดแล้ว เฮียทำอะไรอยู่กันแน่ เฮียคงนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนถอนหายใจ เอ็งนี่มันอยากรู้อยากเห็นจริงๆไหวถึก เขาเดินไปหยิบบุหรี่มาจุดสูบ เอ็งเคยได้ยินชื่อแก๊งหงดำไหม ถึกส่ายหัว ก็ดีแล้ว เอ็งไม่รู้จักจะดีกว่า แต่ถ้าจะให้พูดง่ายๆ เฮียเป็นคนกลางที่ส่งของให้คนพวกนั้น ของอะไรครับ ของที่ไม่ควรรู้ เฮียคงตอบเสียงเรียบ เอ็งคิดว่าโลกนี้มันมีแต่คนดีหรือไงวะถึก บางทีคนอย่างเฮียก็ต้องอยู่ในเงามืด เพื่อให้คนอื่นอยู่ในแสงสว่าง ถึกอึ้งไปกับคำพูดนั้น เขาไม่อยากเชื่อว่าเฮียคงที่เคยช่วยชีวิตเขาไว้ จะเป็นคนที่มีเบื้องหลังอันตรายเช่นนี้ เช้าวันต่อมา เฮียคงเรียกถึกมาคุยที่หน้าร้าน ถึก เอ็งอยากกลับไปใช้ชีวิตแบบเด็กบ้านนอก ที่ไม่มีใครมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไหม ไม่ครับเฮีย ผมไม่กลัว เฮียคงหัวเราะลั่น เอ็งนี่บ้าดีวะ งั้นเอ็งก็ต้องเรียนรู้วิธีเอาตัวรอดจากเฮียแล้วล่ะ จากวันนั้นชีวิตของถึกก็เปลี่ยนไป เขากลายเป็นลูกมือคนสำคัญของเฮียคง ไม่ใช่แค่เรื่องงานซ่อมรถ แต่ยังต้องรับมือจากคนจากโลกใต้ดิน ที่แวะเวียนมาหาเฮียคงไม่เว้นวัน และแม้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอันตราย แต่ถึกก็เลือกที่จะเดินเคียงข้างเฮียคง พร้อมกับคำสอนที่ติดหูตลอดมา ในเมืองกรุงนี้นะ ถ้าเอ็งไม่แข็งพอ ก็มีแต่จะถูกกลืน แต่จำไว้ อย่าให้ใจเอ็งเปลี่ยนไปเป็นคนเลว เสียงปืนดังสนั่นจนแก้วน้ำในร้านอะไรกระเด็นตกหล่นเฮียคงสะบัดดังลั่นก่อนจะพุ่งหลบหลังโต๊ะไม้เก่าไอ้พวกนี้มันเล่นหนักไวถึกเอ็งหลบไปอยู่หลังตู้เดี๋ยวนี้ ถึกตัวสั่นแต่ก็กัดฟันแน่นเขาไม่คิดว่าวันนี้จะกลายเป็นสนามรบ เมื่อแก๊งหงดำซึ่งเป็นคู่แค้นเก่าของเฮียคงบุกมาถึงหน้าประตูร้านพร้อมอาวุธครบมือ เฮียนี่มันจะเอาชีวิตของเราเลยเหรอถึกตะโกนถามก็เออดิเอ็งคิดว่าเฮียขายอะไหล่รถอย่างเดียวหรือไงฮะ เฮียคงยิงโต้กลับด้วยปืนพกที่หยิบมาจากลิ้นชัก วิ่งไปเอาของใต้โต๊ะมาถึกถ้าจะรอดต้องจัดมันให้เรียบ ถึกกลั้นใจพุ่งตัวไปยังโต๊ะไม้กลางร้านเขาล้มลงหมอบก่อนเอื้อมมือไปหยิบกล่องเหล็กใต้โต๊ะเมื่อเปิดออกสิ่งที่อยู่ในนั้นคือปืนกลขนาดเล็กพร้อมกระสุนเฮียผมยิงไม่เป็นนะโว้ยงั้นก็เรียนมันวันนี้แล้ววะ เฮียคงตะโกนพร้อมกับยิงกระหน่ำ หลังเสียงปืนสงบลงพื้นร้านเต็มไปด้วยปลอกกระสุนและเศษแก้ว ถึกหายใจหอบเหงื่อแตกพลั่กเฮียเรารอดแล้วเหรอ เฮียคงหัวเราะฮือ รอดรอบนี้แต่เอ็งคิดว่าพวกมันจะหยุดหรอวะ เฮียคงเดินไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรออก พี่เสือเหรอจัดทีมเลยวะจะลุยถล่มรังไอ้พวกหงดำถึกเบิกตากว้างเฮียจะบ้าหรือไงจะบุกไปถึงรังมันเลยเหรอ เออวะถ้าเราไม่จัดการมันก่อนเดี๋ยวมันก็ย้อนมาหาเราอยู่ดี รถกระบะสองคันจอดสนิทที่ซอยเปลี่ยวใต้สะพานลอย เฮียคงพยักหน้าให้พี่เสือซึ่งเป็นหัวหน้าทีมมือฉมังจากแก๊งใต้ดินที่เฮียคงเคยช่วยชีวิตไว้ ถึกเอ็งอยู่ข้างหลังเฮียไว้อย่าออกนอกแถวครับเฮีย ถึกกัดฟันแน่นแม้ใจจะสั่นแต่ก็เลือกเดินหน้าลุย เมื่อพวกเขาลอบเข้าไปในโกดังร้างรังใหญ่ของแก๊งหงดำ เงาเคลื่อนไหวปรากฏอยู่รอบตัว พวกมันมาแล้วพี่เสือตะโกนเสียงปืนดังสนั่นอีกครั้งเฮียคงยิงอย่างแม่นยำจนศัตรูล้มลงทีละคนส่วนถึกที่หลบอยู่หลังลังไม้กัดฟันลั่นไกไปมั่วๆแต่กลับโชคดีโดนเป้าหมายเข้าเต็มๆเอ็งยิงได้ว่าถึก <laughs> เฮียคงหัวเราะ เมื่อการปะทะสิ้นสุดลงศัตรูถูกจับกุมไว้หมดเฮียคงเดินเข้าไปหาหัวหน้าแก๊งหงดำที่ถูกมัดมือแน่น เอ็งคิดว่าข้าจะปล่อยให้เอ็งรอดอีกเหรอวะ เฮียคงพูดน้ำเสียงเย็นชาหัวหน้าแก๊งหัวเราะเยาะ มึงน่ะมันก็ไม่ต่างจากข้าหรอกเว้ยไอ้คง พวกเรามันคนใต้ดินเหมือนกัน เฮียคงยิ้มมุมปาก ต่างกันก็ตรงที่ข้าไม่เคยหักหลังคนของข้านี่ละเว้ย คืนนั้น หลังศึกเดือด เฮียคงและถึกนั่งพักอยู่ข้างโกดัง ถึกมองเฮียด้วยสายตาชื่นชม เฮีย ผมไม่คิดเลยว่าชีวิตนี้ผมจะมาไกลขนาดนี้ เฮียคงหัวเราะ ชีวิตในเมืองกรุงมันไม่ง่ายหรอกนะไอ้ถึก แต่เอ็งผ่านศึกนี้ไปได้ เอ็งก็จะอยู่รอดในทุกที่ เฮีย แล้วต่อไปนี้เราจะเจอกับอะไรอีกวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันวะแต่ไม่ต้องกลัว ถ้ามีเฮียอยู่ข้างๆ เอ็งไม่มีวันล้มแน่นอน ถึกยิ้มบางๆ แม้ข้างหน้าจะยังมีความเสี่ยง และอันตรายรออยู่ แต่เขาก็พร้อมลุยไปกับเฮียคง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ขอได้รับความขอบคุณจากอุทัยทิพย์ channel ก่อนจากกันขอให้ทุกท่านพบแต่ความดี มีแต่ความสุขตลอดไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ